สวัสดีครับผมก็ J9 ครับวันนี้เราอยู่ที่ J9 Channel นะครับวันนี้นะครับผมมีแอปแอปหนึ่งนะครับตอนนี้ที่กำลังเป็นกระแสกันมากมายครับและก็แชร์กันโอ้โหโคตรเยอะมากๆนะครับชื่อแอปนี้ชื่อว่าหมอชนะนั่นเองนะครับ หมอชนะคืออะไรแอปนี้นะครับเป็นแอปการวิเคราะห์นะครับผมว่าคุณเนี่ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับหรืออยู่ในกลุ่มปกตินะครับสำหรับโรคโควิด -19 นะตอนนี้นะครับก็นะครับ ไปโหลดกันมาได้นะครับทั้ง App Store และ Play Store นะครับมีให้โหลดนะครับขั้นตอนง่ายๆนะครับสบายๆมากๆนะครับแล้วก็แอปนี้นะฮะทุกคนอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่ามันมีประโยชน์อย่างไรต่อตัวเรานะครับผมและก็วิธีการใช้งานอย่างไรครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับกับแอปหมอชนะครับผม นะครับผมสำหรับแอปหมอชนะนะครับผมเป็นแอปที่สามารถนะครับวัดเกณฑ์นะครับผม คัดกรองนะฮะว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนนะครับผมทั้งไอจามหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับผมวิธีสมัครง่ายๆนะฮะวิเคราะห์ง่ายๆเลยนะครับเปิดแอปขึ้นมานะครับผมจากนั้นใส่เบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ในหน้าที่2นะครับทางแอปเขาจะให้เราถ่ายรูปนะครับเพื่อยืนยันตัวตนนั่นเองนะครับผม และก็ข้อที่3นะครับผมเขาจะให้เราตอบแบบสอบถามทั้งหมด4ข้อนะครับผมข้อที่1นะครับผมคุณมีอาการดังต่อไปนี้หรือเปล่า มีอาการอะไรครับไอจามน้ำมูกเป็นหวัดมีไข้นะครับก็ตอบตามความจริงไปณตอนนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ข้อที่2นะครับคุณเดินทางไปต่างประเทศหรือเปล่าใน14วันที่ผ่านมานะครับผมต้องนับไปดูนะครับเพราะว่าอาการนะครับของโควิด19 เนี่ยจะอยู่ในระยะนะครับ14วันที่จะทำให้เรามีอาการนะครับไม่ว่าจะเป็นป่วยไอจามอะไรต่างๆนานานะครับผมและก็ข้อ ที่3นะครับคุณอยู่ใกล้ชิด กับคนที่มีความเสี่ยงหรือเปล่าใน14วันที่ผ่านมานะครับผมหมายความว่าคุณเนี่ยอยู่ในเพื่อนฝูงที่มันมีน้ำมูกหรือเปล่าไอจามหรือเปล่าหรือมีไข้หรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็กลุ่มเสี่ยงอีกหนึ่งกลุ่มเหมือนกันนะครับผมและก็ข้อที่4นะครับคุณประกอบอาชีพอะไรนะครับผมอย่างเช่นว่าประกอบอาชีพขับรถนะครับเจอแบบชาวต่างชาตินะครับขึ้นรถ นะครับอันนี้ก็อยู่ในความเสี่ยงเหมือนกัน นะครับผมตอบคำถามทั้งหมด4ข้อแล้วนะครับจากนั้นนะครับตัวแอปนะครับก็จะวิเคราะห์ความเสี่ยงออกมาเป็นข้อมีทั้งหมด4ข้อเหมือนกันนะครับผมมี4ระดับนะ ระดับแรกนะครับก็จะเป็นสีเขียวก็คือไม่มีความเสี่ยงเลยนะครับไม่มีไข้เลยนะครับหรือว่าไม่ได้พบใครมาเลยในภายใน14วันนะครับแล้วก็ข้อที่2นะครับก็คือสีเหลืองนั่นเองจะมีความเสี่ยงน้อยนะครับ เพราะว่าตัวเราเนี่ยมีไข้อยู่นะครับหรือว่ามีน้ำมูกอยู่นะครับผม แล้วก็ข้อที่ 3 ตัวนี้นะครับจะเป็นสีส้ม สีส้มตัวนี้จะมีความเสี่ยงสูง ความเสี่ยงสูงตรงนี้ควรพบแพทย์นะครับก็คือมีไข้ไอจามหรือมีน้ำมูกนะครับหรือใกล้ชิดนะครับชาวต่างชาติมา 14 วันแล้ว หรือเดินทางออกต่างประเทศ 14 วันแล้วนะครับอันนี้ควรไปพบแพทย์เลยนะครับผมแล้วก็ข้อที่4นะครับนั่นก็คือสีแดง สีแดงนี่มีความเสี่ยงสูงมากๆนะครับผมมีความเสี่ยงสูงมากๆเลยนะฮะตัวนี้ทั้งไอทั้งจามทั้งเดินทางออกต่างประเทศทั้งเชอแบบ ต่างชาตินะครับหรือประกอบอาชีพต่างชาติแน่นอนนะครับใกล้ชิดมา 14 วัน รีบเลยครับรีบไปพบแพทย์เลยครับผม และแอปตัวนี้นะครับของทางหมอชนะนะครับถ้าเกิดว่าเราลงทะเบียนเรียบร้อยใช้งานวิเคราะห์แล้วนะครับตัวนี้นะครับผมก็จะสแกน QR code ออกมาเป็นสีที่อยู่ในหมวดหมู่ที่เราได้กรอกข้อมูลไว้ตั้งแต่แรกนะครับผมสมมติว่าผมไม่มีไข้เลยนะครับ QR code ของผมก็จะเป็นสีเขียว ถ้าเกิดว่ามีไข้เล็กน้อยมีความเสี่ยงน้อยนะครับก็จะเป็นออกเป็นสีเหลืองนะครับผม ที่เป็นสีตรงนี้นะครับมีประโยชน์อย่างไร เมื่อเรามีอาการนะครับผมอย่านะครับเมื่อเรามีอาการนะครับ ถ้าเกิดเราไปพบแพทย์นะครับเราก็สามารถยื่น QR code ให้กับคุณหมอได้เลยนะครับเขาจะได้แนวทางรักษาได้อย่างรวดเร็วว่าคุณอยู่ในอาการที่เท่าไหร่นะครับเห็นสีก็รู้เลยครับหมอชนะนี่ฮะแล้วก็อีกอย่างนะครับมีความพิเศษก็คือนะครับแอปหมอชนะนี่ครับถ้าเกิดว่าเราเดินทางนะครับไปต่างจังหวัดนะครับหรือในพื้นที่ที่มีพื้นที่ความเสี่ยงนะครับผมตัวแอปพลิเคชันนะครับถ้าเกิดว่าเราเป็น QR code เราเป็นสีเขียวถ้าเราเดินทางนะครับผมไปในกลุ่มที่มันเสี่ยงนะครับผม QR code ของเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงทันทีนั่นก็คือคุณอยู่ในความเสี่ยงนะครับผมวัดจากอะไรครับ แอปหมอชนะนะครับมี GPS ในตัวแล้วก็ Bluetooth นะครับผมตรงนี้นะฮะก็สามารถวัดค่าของเราได้นะครับหรือบุคคลที่อยู่ในเกณฑ์ของสีเหลืองหากผ่านไป 14 วันไม่มีไข้แล้วนะครับผมตัว QR code ก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับผม ง่ายใช่ไหมครับใช้ง่ายมีประโยชน์เยอะและก็สามารถคัดกรองตัวเราเองนะครับผม หรือว่านะครับเป็นข้อมูลของตัวเราเองได้เผื่อเวลาเราไปรักษาหรือว่าไปโรงพยาบาลจะได้ง่ายต่อการรักษาและรวดเร็วทันใจด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแอปดีๆหมอชนะนั่นเองนะครับสำหรับโควิด19 นี้นะฮะน่ากลัวมากๆครับอย่าลืมใส่แมสทุกครั้งนะครับที่พบปะผู้คนเยอะแยะนะฮะแล้วก็พกเจลล้างมือนะครับผม กินร้อนช้อนกลางเหมือนเดิมครับวันนี้ผมก็เจนายก็ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ